แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะให้ดาร์เรน เฟล็ตเชอร์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวหากทีมปลดโอเล่ กุนนาร์ โซลชาออกจากตำแหน่ง บอร์ดบริหารปีศาจแดงเรียกประชุมด่วนหลังทีมบุกไปแพ้ Watford หมดรูป 1-4 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมีข่าวว่ามีมติปลดนายใหญ่ชาวนอร์เวย์รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น จากรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าหากมีการปลดโซลชาและรอตำแหน่งกุนซือคนใหม่ทีมจะให้เฟล็ตเชอร์ทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวไปก่อนโดยคาดว่าไมค์ฟีแลนด์มือขวาจะเก็บข้าวของออกจากทีมไปเช่นกัน ปัจจุบันมีซินเนดี ซีดานอดีตเทรนเนอร์เรอัลมาดริดที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่เข้ารับงานตามด้วยแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์ซิตี้และเอริก ten hag ของอาแจ็กซ์เป็น3ตัวเต็งจากสกายเบ็ตสำหรับเฟล็ตเชอร์เป็นเด็กปั้นของแมนยูไนเต็ดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมในปี 2003 และค้าแข้งยาวจนถึงปี 2015 และแขวนสตั๊ดในปี 2019 ก่อนจะกลับมาเป็นโค้ชทีม U16 ของผีแดงและขึ้นมาเป็นหนึ่งในโค้ชชุดใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา กระทั่งเดือนมีนาคมก็ถูกดันให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ